นะคะ สาวหมอลำ มาเปิดห้องไลฟ์สด ส่งงานแล้วก็จะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟัง มาดึกแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เมื่อเช้านี้เปิดห้องปอมแปม ตอนเย็นเปิดห้องสาวหมอลำ สาวหมอลำก็จะไม่ค่อยมีเพื่อนนะ เพื่อนไม่ค่อยเยอะ แต่ไม่เป็นไร เราอยากเปิดเนาะ เราอยากจะเปิด หมู่สิบ่ค่อยหลาย คือปอมแปมเด้ ปอมแปมหมู่หลาย ซื้อการ์ดก่อน ซื้อ ซาวเสียงก็ไม่รู้จะมีใครเห็นเราไหมเนาะ อ่ะ <laughs> จะมีใครเห็นเราไหมอ่ะ <coughs> ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ห้องไลฟ์นะคะ มาฟังเพลงกันได้นะคะ ทุกคน <coughs> เดี๋ยวสลับบัญชีเอา น้องลูซี่มาก่อน อืม หนึ่งนาทีผ่านไป ยังไม่มีใครมาเพราะว่า นั่นแหละ มันสิเป็นประมาณว่าจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า สาวหมอลำนี่สิบ่มีหมู่ บ่คือปอมแปม <laughs> ก็สิเงียบๆได้จักหน่อยเนาะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีหนึ่งดวงตาค่ะ อ้าว หายไปไหนแล้วล่ะ มาแล้วหนึ่งดวงตา หายไปแล้วอะ มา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 คุยกันหน่อยนะคะ จะร้องเพลงให้ฟัง ไม่ได้เปิดสักทีเนาะ ไม่ได้เปิดบ้านเลยนะ สาวหมอลำนะ อืม ไม่ได้เปิดบ้านจังเทียเด้ สาวหมอลำกำลังถ่ายทอดสดว่าซั่น ไม่มีแอปนะ เออ แอปไม่มี เดี๋ยว สกรีน เราจะเอาภาพสวยๆใส่ อ่า เราก็จะหลบหน่อย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เราจะหลบนะ ให้คนสวยเขาอยู่ นะ จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ คุณชื่อว่าไงล่ะ สวัสดีครับ เออ ยินดีต้อนรับด้วยค่ะเด้อ เลิฟหนึ่ง <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาเลิฟหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะ ขอเพลงได้นะ แต่ให้มันผ่านไปสักสิบนาทีก่อน คุณสือเอ่อเจษฎาพงศ์ขอบคุณนะคะ น้องกวางครับอ๋อน้องกวางขอบคุณหลายๆเด้อน้องกวางเด้อ น้องกวางนี่เจอกันอยู่บ้านเดี๋ยว เอาเอาโทรศัพท์พี่ทำไมเสียบไม่เข้าอ่ะ เสียบตูดบ่ได้วะที่นี่ <laughs> ตูดมันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันอยู่ บ้าน ฮะ บ้านพี่หนิงเนาะใช่ไหมน้องกวาง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสียบหูฟังก่อนนะน้องกวางขอบคุณนะที่มาส่งกำลังใจพี่นะคะ เอาไปทางโน้น เออ ขอบคุณหลายๆเด้อน้องกวางเด้อ ใช่ครับเออเราเจอกันอยู่บ้านพี่หนิงเสียงพี่ชัดไหมอ่ะ เสียงพี่มันโอเคป่ะ แต่ได้บันบังได้บัน หากัน หายังไม่เจอเลยหาตัวเองยังไม่เจอเลยนะ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ เราจะเจอกันอยู่ <coughs> เราจะเจอกันอยู่บ้าน พี่หนิง หาเจ้าของกันเด้อน้องกวาง ขอบคุณนะที่มาส่งกำลังใจพี่นะ เออบ้านสาวหมอลำก็จะไม่ค่อยมีเพื่อนนะ มันสิเงียบแน่เพราะว่า มันไม่เหมือนบ้านป๋อมแปมนะป๋อมแปมจะคนเยอะ เมื่อเช้าพี่เปิดบ้านนู้นแล้วไงพี่ก็เลยจะมาเปิดค่าบ้านนี้หน่อย นี่พี่เปิดช่องใหม่แล้วน้องกวาง ฝากติดตามให้พี่ด้วยนะเนี่ย น้องลูซี่เนี่ยน้องลูซี่คือแพะพี่นะ <laughs> ลูซี่นี่คือแพะที่น่ารักของพี่ พี่จะรักนางมากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะไปบวกให้ เดี๋ยวพี่ใส่เสื้อให้นะใส่ยังไงวะ ใส่ยังไงล่ะ เฮ้ย มันใส่ตรงนี้ได้ใช่ไหม มาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยใส่ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> มาอีกใครอ่ะน้องกวางเหรอ เพิ่มเป็นผู้ดูแล ผู้ดูแลมาตรฐานเออโอเค พี่ใส่เสื้อให้แล้วนะ ยาย <laughs> ยายขอบคุณนะจ๊ะพี่สาว <laughs> ขอบคุณค่ะเอ้ย มันจะหาเพื่อนยากๆหน่อยนะสาวหมอลำน่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ไปบวกให้นะน้องกวาง ขอบคุณหลายๆ น้องกวางมาสั่นอ่ะ ผู้ใดล่ะ คือวางใดเนาะบัดที่นี่โอ้ยอย่าฝากเด้อเดี๋ยวกลับไปเด้อค่ะแป๊บนึงเด้อ พี่บวกให้แล้วนะน้องกวาง เออ ยายไทยสวัสดีทุกบ้าน อันช่องหลักครับ อันนี้เหรอ นะเดี๋ยวไปก่อนอ๋อเจษฎาพงษ์นี่บอก อ่ะเดี๋ยวพี่เอาลูซี่ไปบวก เอาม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 าเดี๋ยวใส่เสื้อให้ เพิ่มเป็นผู้ดูแลให้ช่องหลักใช่ไหม ขอบคุณหลายๆเด้อ อ่าเอาลูซี่ไปบวกกัน พี่สาว <laughs> อยากขึ้นเด้อยากเปิดบ้านเด้สิมาร้องเพลงให้หมู่ฟังว่าซะแล้วเบิ่งหมู่บ่มี <laughs> สาวหมอลำมันบ่นำส่งเด้ มันบ่คือ มันบ่คือปอมแปมเด้ปอมแปมสิหมู่หลาย อ่ะน้องหมาน่ารักจังเลยอ่ะวิ่งตาม นำทางขอบคุณครับเออ อ่าไผนั่นน่ะ อ่าดีครับดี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 น้องเขียว <laughs> ปอมแปมผู้ใดมาเดี๋ยวเด้อแป๊บนึง บวกให้น้องกวางก่อนนะเดี๋ยวกลับไปนะแป๊บนึงนะคะอย่าเพิ่งหนีนะ ห้ามหนีเด้อ รอก่อนรอก่อน แป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวกลับไปกัน ไปให้คลิปหนึ่งเด้อน้องกวางเด้ออย่าฝากมาอ่านคอมเมนต์ ฮะ <laughs> สวัสดีพี่ พี่เสือ สวัสดีพี่เสือได้จ้ามามาสิได้เสือให้ไม่ได้ให้คนสวยเขาโซ่หนาจังเลยเนาะคนผู้หายก็ถอยไปถอยไป <laughs> น้องเขียว <laughs> ว่าหนูจะเพิ่มมาเป็นผู้ดูแลหนูในเด้อพี่ <laughs> เดี๋ยว นอนไง ยังยังไม่นอน <laughs> จะมาร้องเพลงให้พี่ฟังจะนอนอะไรเหรอ เงือดไหล <laughs> ไม่ต้องเงือด พี่อย่างเงือดน้องนะ เออ <laughs> ตั้งใจมาร้องเพลงให้ฟังนะเนี่ยขอเพลงมา เสียงชัดเจนไหมพี่เสือขอเพลงหน่อยเด้อพี่เสือเด้อ ก็มันมีหลายช่องก็อย่างนี้แหละพี่เราต้องเปิดค่าการมองเห็นช่องเราทุกช่องนะ อ่ะเปิดหน้ามา <laughs> ไม่เปิด <laughs> ไม่เอาอ่ะ หน้าไม่ได้ล้าง หน้าหนูเก็บของมันก็ขึ้นมาเลยนะเนี่ยหน้าหนูก็ขี้เลๆนะยังไม่ได้นอนยังไม่ได้นอนเลยอ๋อพี่นางพี่ยายไทยสวัสดีเจ้าเด้อ <laughs> ยายไทยเอานางลง <laughs> ไม่หนูไม่ลงหนูจะร้องเพลงให้พี่ฟังก่อนขอเพลงมาสิบนาทีแล้ว ขอเพลงมาได้อย่าเพิ่งเอาน้องลงนะพี่นะ สาวคนใดเอาใจไอ้จึงลืมน้อง หายไปไหนมา หายไปไหนมา พี่มาไม่เห็นน้องเลย <laughs> นี่ไงเห็นแล้วไง ไม่หนูไม่ได้หนูไม่ได้ไลฟ์กี่วันเนี่ยอารมณ์เสียเอาเป็นอะไรอ่ะพี่ หนูก็ได้ไลฟ์สองมือหนึ่งพี่พี่เสือ เดี๋ยว พี่นางเป็นไรอ่ะ ลูกพี่หนูว่าให้เจ้าบอก พี่นาง ลูกพี่ว่าให้บอก ไอ้ายว่าให้สิ เจ้าเป็นอย่างคือสิอารมณ์เสีย อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย <laughs> หนูสลับไอ้นี่ไม่ได้ไงพี่เสือ หนูสลับแอปบ่ได้ <laughs> หนูก็ หนูก็เลยเอา งอแงงอแงง่วงนอนนั่นนั่นนั่นพี่ นอนเลยนะถ้าไม่สบายก็นอนนะพักผ่อนนะพี่ อย่ามาซ่าหนูเด้อ หนูอะหนูมีหลายช่องหนูก็ต้องเปิดอ่ะน้องกวางก็ <coughs> ขอบคุณน้องกวางเด้อขอเพลงหน่อยเด้อน้องกวาง พี่เสือขอเพลงได้นะคะพี่เสือ เนี่ย ขอเพลงได้ พี่สาวไปใส่ละเอ่ยขอเพลงขอเพลงน้องกวางสวัสดีจ้าส่วนมีนั่งวะ <coughs>